พระพุทธเจ้า เอา มา พุทธเจ้า
ยืนตรงดีๆลอง
เอา
ยืนตรงดีๆเขาถ่ายวิดีโอ
มา เดียก เอา มานูสีเอปอย
มาโทรศัพท์อ่ะ มาพ่อจะโทร
เมื่อ
เร็วๆ
ต้น
โทรบ่อยเขามาของ
โคสิโก
ยืนตรงก่อน
อาวาลาพุทธเจ้า เอา มาโน สีอากา โนพระผู้พิบาลตั้งใจ เอ มานมปาตา เวน กนสยามเว พยศยิ่งยง เย็น กีฬาพบพบไว้บาน พง พระคงทรักษา
ยังอีกอยู่ตัวสวยนึง
บงประชาเป็นสุภาษา การบันได พระประสงค์ใด เศร้าสลิง
ถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยว
ดัง ไว้บริหารลิงไทย อุตสาหราชัย ชัยโย
โค้งคำนับดีๆโค้งคำนับใส่วิดีโอโค้งคำนับลง เออ
บอกชื่อชื่ออะไร
ผมชื่อเด็กชายอะไร
เด็กชายอะไร
ช่อง Soccer ครับวันนี้เราจะมาต้องดูชนะไทยทั้ง44ตัว กันนะคะ
อืม
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอ ขวดของเรา ขอขวดของเรา ขอเอ๋ยขอขวด
เอาเติมพลังเติมพลัง เริ่มเหนื่อยแล้วเติมพลัง กินนมกินนม เออเติมพลัง หายเหนื่อยยัง
เหลือละ
อืม
เหลือละ
อ่ะบอกชื่อเด็กชายอะไร
ที่เด็กไป พัฒนาทรครับ
นามสกุล
มันเป็น
นามสกุลอะไร
นามสกุล คือ Soccer ครับ
เด็กชายอะไรนะ
ชื่อเด็กชาย พนั้นพ ทรครับ
อะไรนะ เด็กชายอะไรนะ
ชื่อเด็กชายธนทรครับ
อ๋อธนทรนามสกุล
นามสกุลต้อง เกอร์ครับ
นามสกุลช็อกเกอร์
ครับ
อันนั้นมันชื่อเล่น
มันลูกยอมบอก กินกัน เอากินข้าวก่อนนะ เขาลงเรื่อยๆ
คุยเอาขนม